สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมมิสเตอร์บอยนะครับ วันนี้เราก็เป็นนายพรานครับผม นะครับ มากับพรานละม่อนครับผม พรานแป๊บ วันนี้เราจะไปล่าอะไรนะครับผม เดี๋ยวรอติดตามชมดูครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่หมายของเราแล้วนะครับผม วันนี้เราจะมาล่าปลาซิวนะครับผม ล่าปลาซิว ก้อยปลาซิวกลางป่าเลยแหละครับวันนี้ เดี๋ยวขออนุญาตเตรียมของนะครับผม กางดางก่อนนะครับ โอเคครับผม หลังจากที่เราวางข่ายหรือว่าวางใส่ดางของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เราก็จะรอ แล้วก็รอ แล้วก็รอครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าสิหมานหรือบ่หมาน สิได้ก้อยบ่ปลาซิวมื้อนี้ นี่ละมอด ได้ก้อยอยู่บ่ พรานละม่อนบอกก้อยครับ จึงได้ก็ก้อย โอเค เดี๋ยวรอติดตามชมดูครับ เอาละครับ ตอนนี้พรานละม่อนก็เอาดางขึ้นมาหนึ่งเส้นแล้วครับผม โอ้
ถือว่าผ่าน
ให้พรานละม่อนปลดปลาก่อนครับ จะทำการก้อยแล้วครับบัดนี้
ก้อย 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 ก้อย
เอาแล้วครับผม อันนี้ก็คือปลาซิวนะครับผม ที่เราทำความสะอาดแล้วนะครับผม เด็ดหัวมันออกนะครับ เราก็จะมาทำการก้อยกันเลยครับผมวันนี้ ตามด้วยผงนัว ปลาร้าสักนิด เพื่อความนัว บักหงิก บักกอกนะครับผม ใส่เข้าไปเลยครับ มีลูกด้วยครับผม ขยำขยำนิดนึงครับ โอเคครับผม เมนูก้อยปลาซิวของเราก็เสร็จเรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟนะครับ โอเคครับ เราจะให้พรานลามอนลองชิมดูก่อนครับ นี่ครับผม เป็นไงผ่านบ่
สุดยอดครับสุดยอด
แก้วว่าซั่นว่า
แจ๋ว
แก้ข่าวจักหน่อยว่าก็
เอาตรงยานเขา
มีแนวแก้ข่าวว่าซั่นเด้
แนวแก่เขา ตัดเขาไป
โอ้ย
ชุ่มคอ
ชุ่มคอว่าซั่นเด้ สองตัวสามตัวมาเลยครับผม หมับเขาให้
เมนูผักเมนูผักต้องหาผักก่อน
ดูดหัวปมือเลยครับแฟน ผ่าน สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเราก็จะเดินทาง กลับบ้านกันแล้วครับผม ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 4 โมงเย็นนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้าครับผม ถ้าชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับผมให้ช่อง Mr. Boy ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม